สวัสดีครับ ผมม้ากันครับ
สวัสดีครับ ผมโคสุบครับ พวกเราเป็นตัวแทนจากกรมปศุสัตว์ที่จะมาตอบทุกข้อสงสัย อย่างวันนี้มีเรื่องสงสัยอะไรไหมม้ากัน
ผมเห็นคนแชร์ข่าวเกี่ยวกับหมูติดเอดส์และไก่ที่ใช้ฮอร์โมนในการเร่งให้โต เลยอยากรู้ว่าจริงไหมครับ
เรื่องแค่นี้สบม.สบายมาก จะเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอม วันนี้พี่มีคำตอบไปชมกันเลยครับ
ข่าวปลอม มีการส่งต่อข้อความในโลกโซเชียลมีเดียให้ประชาชนงดทานเนื้อหมูเป็นเวลา 6 เดือน เนื่องจากพบว่าขณะนี้มีหมูติดโรคร้ายตายเกลื่อน หรือหมูเป็นโรคเอดส์ห้ามรับประทาน 6 เดือน รวมถึงกระแสการใช้ฮอร์โมนเร่งโตในไก่ โดยอ้างว่าการที่เด็กเติบโตอย่างรวดเร็ว มาจากการบริโภคไก่ที่ได้รับฮอร์โมนเร่งโต ซึ่งได้สร้างความตื่นกลัวให้กับผู้ที่ได้รับข่าวสารเป็นวงกว้าง แต่ขอบอกเลยว่านี่มันเป็นข่าวปลอมชัดๆ จริงหรือไม่ห้ามกินหมู 6 เดือน และจริงหรือไม่หมูติดเอดส์แม้ว่าเรื่องราวนี้จะเป็นข่าวปลอมที่ถูกกุเรื่องขึ้นมา แต่กรมปศุสัตว์ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ แต่ได้เร่งสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน โดยอธิบดีกรมปศุสัตว์ชี้แจงว่า ข่าวปลอมนี้เกิดจากกลุ่มผู้ไม่หวังดี ที่มุ่งทำลายภาคอุตสาหกรรมการเลี้ยงสัตว์ ซึ่งได้สร้างกระแสขึ้นมาตั้งแต่ปี 2551 โดยมีการแต่งเติมข้อความเท็จเข้าไป แล้วนำมาวนแชร์กันทุกปี ที่ผ่านมาทุกครั้งที่มีข่าว กรมปศุสัตว์จะออกมาชี้แจงและให้ข้อมูลที่ถูกต้องแก่ประชาชน พร้อมทั้งส่งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบในพื้นที่ที่มีการกล่าวอ้าง แต่ก็ยังไม่เคยพบหมูที่ติดโรคร้ายดังกล่าวแต่อย่างใดสำหรับกระบวนการผลิตเนื้อหมูของประเทศไทยมีมาตรฐานการรับรองจากกรมปศุสัตว์ตั้งแต่การเลี้ยงระดับฟาร์ม โรงฆ่าสัตว์ โรงงานแปรรูปเนื้อสัตว์ ไปจนถึงสถานที่จำหน่ายและคุณภาพเนื้อหมูที่จำหน่ายในท้องตลาดทำให้ผู้บริโภคได้บริโภคเนื้อหมูที่สะอาด ปลอดภัยไม่เป็นโรค ไม่มีสารตกค้าง สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ ผู้บริโภคสามารถนำไปปรุงสุกและรับประทานได้อย่างมั่นใจ จริงหรือไม่กินไก่แล้วเด็กโตเร็ว อีกประเด็นกับการแชร์ข่าวปลอมกับความเชื่อผิดๆ เรื่องห้ามกินเนื้อไก่เพราะมีฮอร์โมนเร่งโตในไก่เนื้อ ที่บางคนมีความเข้าใจว่าอาจยังมีการใช้อยู่ ซึ่งจะส่งผลให้บุตรหลานโตเป็นหนุ่มสาวเร็ว ถึงขนาดห้ามไม่ให้ลูกหลานกินไก่ ทำให้เสียโอกาสที่จะได้รับโปรตีนคุณภาพสูงไปอย่างน่าเสียดายมาไขข้อข้องใจถ้าไม่ใช้ฮอร์โมนหรือสารเร่งโตกับไก่ แล้วทำไมไก่ถึงโตเร็ว ที่ไก่โตเร็วเริ่มจากการพัฒนาสายพันธุ์ไก่ โดยคัดเลือกสายพันธุ์ที่ดี มีอัตราการเจริญเติบโตเร็ว ควบคู่กับการคิดค้นสูตรอาหารที่มีโภชนาการที่เหมาะสมกับไก่ในแต่ละช่วงอายุ มีการคำนวณโปรตีนพลังงานแร่ธาตุที่ไก่ควรได้รับ เพื่อให้ไก่เติบโตได้ดีตามพันธุกรรม มีการจัดการสภาพแวดล้อมและการจัดการในระบบการเลี้ยงอย่างถูกต้องทำให้ไก่มีสวัสดิภาพสัตว์ที่ดี ประกอบกับการควบคุมและป้องกันโรคอย่างเข้มงวด มีสัตวแพทย์ควบคุมฟาร์มคอยกำกับดูแล ช่วยป้องกันโรคจากภายนอกเข้าสู่ฟาร์ม รวมทั้งคอยควบคุมการใช้ยาที่ห้ามใช้ในฟาร์มเลี้ยงสัตว์ทำให้ได้ไก่ที่เจริญเติบโตตามสายพันธุ์ปลอดโรคและปราศจากสารตกค้าง ยืนยันอีกทีว่าทั้งเรื่องห้ามกินหมู 6 เดือน หมูติดเอดส์และห้ามกินเนื้อไก่ เพราะมีฮอร์โมนเร่งโตในไก่เนื้อ ทั้งหมดไม่ใช่เรื่องจริง กรมปศุสัตว์ออกมา confirm ชัดเจนต่อไปนี้ก็ขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข่าวโรคเอดส์ในหมู ข่าวไก่เร่งฮอร์โมนเร่งโต เลิกเชื่อเลิกแชร์ และขอความร่วมมือไม่โพสต์และแชร์ข่าวปลอม เนื่องจากมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ พุทธศักราช 2560 มีโทษหนักจำคุก 5 ปี ปรับ 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ดังนั้นขอให้ประชาชนเชื่อมั่นในมาตรการดังกล่าวที่กรมปศุสัตว์ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้บริโภคเป็นสำคัญ เพียงซื้อหมูและไก่จากผู้จำหน่ายที่ได้รับสัญลักษณ์ปศุสัตว์ OK หรือเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่มีตราสัญลักษณ์เนื้อสัตว์อนามัย หรือ Q-Mark บนบรรจุภัณฑ์ก็สามารถมั่นใจได้ว่าสินค้าที่เลือกไปบริโภคผ่านการตรวจสอบมาแล้วทุกขั้นตอน ทั้งนี้ต้องปรุงสุกทุกครั้งเพื่อสุขอนามัยที่ดี
นอกจากนี้หากใครพบเห็นผู้กระทำความผิด สามารถแจ้งเข้ามาได้ที่แอปพลิเคชัน DLD 4.0 เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป หรือหากต้องการรับข้อมูลข่าวสารจากกรมปศุสัตว์ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของกรมปศุสัตว์ หรือโทร 02 653 4444 ครับ